หลังจากที่เราทรงตัวได้แล้ว เราก็จะมาเริ่ม วิธีการ ชูด ตัวออกหรือว่าการออกตัวนะครับ เริ่มอย่างนี้ก่อน อันนี้เดี๋ยวลองหันหน้าให้ดูก่อน เราก็วางเป็นรูปตัว V อย่างเดิม ด้านขวาด้านซ้าย V คว่ำนะครับ เริ่มจาก วางเท้าขวา ขึ้นก่อน แล้วก็เท้าซ้ายตาม นะครับ ในขณะที่เท้าซ้ายเนี่ยก็ยังกดปลายเท้าอยู่ ตั้งเท้าขวาขึ้นนะฮะ ตั้งเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลองดูว่าโอเคเท้าขวาเราเนี่ยวางอยู่บนบอร์ดเนี่ยมันพอดีไหมมัน balance ได้หรือเปล่า โดยการทำอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ผลักตัวออกไปโดยทิ้งน้ำหนักไปทางด้านขวา แบบนี้ ครับ ทีนี้เราลองดูด้านข้าง ปึ๊บ วางตั้งนี้ ขึ้นเท้าขวาก่อน อันนี้เท้าซ้ายตาม นี้ตั้งเท้าขวาขึ้น ก็ยกตัวออกไป โอเค ทีนี้ อ่าลองดูแนวเฉียง นี่ครับ บอร์ดอย่างนี้ เท้าขวาขึ้น เท้าซ้ายตาม ตามเท้าขวาชูด อ่ะเอาหลายๆมุม มุมนี้มุมนี้ มุมนี้ นี้ เท้าขวาขึ้น เท้าซ้ายตาม ตั้งเท้าขวา ชูด โอเคนั่นคือวิธีการออกตัว เดี๋ยวคราวหน้า เราจะมาเริ่มลองปั๊ม ไปพร้อมๆกัน นะครับ